บรรยากาศสวยไหมคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งนะคะที่อ่า รอบๆอ่าที่เราอยู่ วันนี้บรรยากาศอ่า อ่าฝนหยุดนะคะ ก็ เราก็ออกมาทำ เดินเล่นนะคะ เดินเล่นนะคะ ก็ ปกติคนเดินเล่นก็จะมาเจอ <laughs> เห็นไหมคะ สวยงามมาก นี่ดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้า สวยมากเลยเห็นไหมคะ ดอกหญ้า เนี่ย ขนาดดอกหญ้ายังสวยงามขนาดนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่ป่าหญ้าจริงๆเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ขนาดป่าหญ้าสวยงามขนาดนี้ แล้วทุกอย่างมันจะขนาดไหน เห็นไหมคะ นี่ก็คือ ร่องน้ำที่น้องเป็ดเราเดินเล่นกันตลอดนะคะ แล้วก็จะมาถึงโซนนี้นะคะ อือฮึ จะบอกอธิบายเพื่อนๆฟังนะคะ อันเนี้ยดอกดอกหญ้านี้ใช่ไหมคะ คือนี่แหละคนที่เป็นภูมิแพ้ มันจะเข้าจมูกนะคะ เนี่ย เป็นพิษนะคะ คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ย จะไอจะจามก็เฉพาะดอกนี้นะคะ พอเขาพอมีลมแล้วเขาจะปลิวไปมั่วนะคะ เนี่ย เป็นดอกหญ้าที่อันตรายนะคะ ฝนตกก็โอเคนะคะ ตอนเดียวถ้ามีลมแรงๆเนี่ย โอ้โห จะปลิวไปทั่วเนี่ย แต่ ถ้าคนเป็นภูมิแพ้เนี่ย จะอันตรายมากนะคะ เนี่ย อ่า เป็น เป็นดอกหญ้าที่ที่อันตรายนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ บางคนก็บอกโอ้ยดอกไม้สวย แต่ตอนที่เขาเกิดมันก็สวยนะคะ แล้วก็เป็นบริเวณหลังบ้านของเราที่ น้องเป็ดน้องห่านเขาจะมา เล่นน้ำอยู่หลังบ้านนะคะ อ่า ตรงนู้นก็เห็นน้อง น้องห่านน้องเป็ดอยู่นะคะ อยู่หลังหลังอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอน ช่วงเย็นๆนะคะ ประมาณ ทุ่มหนึ่ง แล้วก็ทานข้าวเสร็จแล้วก็ออกเดินเล่นชมบรรยากาศนะคะ เนี่ย บรรยากาศตอนเย็นๆเนี่ยจะทำให้เรามี อากาศสะดวกหายใจนะคะ นี่ก็เป็นโรงเรียนนะคะ ก็อยู่ข้างโรงเรียนนะคะ เนี่ยเราก็จะมานั่งที่ตรงนี้นะคะ นี่คือ ทุกครั้งที่เรามาเราจะมาให้อาหารแล้วก็จะมาน้องๆมานั่งตรงนี้นะคะ นี่ เนี่ยเป็นเป็นท่อน้ำระหว่างจุดตรงนี้ไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็ เป็นอะไรที่ บรรยากาศแบบบ้านๆนะคะ อ่าฮะแล้วก็ชอบบรรยากาศแบบเนี้ย อือหือบรรยากาศสบายมากเลยค่ะ แล้วก็มาสูดอากาศนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนก็ตกทั้งวัน แล้วก็ไม่สามารถออกข้างนอกได้ แต่ตอนนี้เราก็สามารถเดินได้แล้วก็ ทำหน้าที่ดูแลทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ อือฮึ เราก็หาเวลาให้ตัวเองบ้าง อย่างเงี้ย เดินออกกำลังกาย ก็ ฟังเสียงนกไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย เราก็จะหาอะไรที่เป็นของตัวเองนะคะ เราจะไม่ อ่า อยู่กับที่ อ่าฮะ เห็นไหมคะ ท้องฟ้าสวยไหมคะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ บรรยากาศแบบเรียบๆ ท้องฟ้าแบบครึ้มๆ เห็นไหมคะ นี่ เด็กๆก็จะออกวิ่งเล่นกันนะคะเนี่ย มันก็น่าเดินเที่ยวเดินเล่นนะคะ ดูความที่ว่า อ่า อะไรล่ะ แบบ อ่า มันเงียบนะคะ มันเงียบ มันน่า มันน่าเดินเล่นนะคะ แล้วก็ที่ตรงนี้ก็ เป็นที่จอดรถของ อ่า คุณพ่อคุณแม่มารับ อ่า เด็กนักเรียนนะคะ ก็จะมาโซนนี้นะคะ อ่า ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดจักรยานนะคะ เนี่ย ที่ทำแบบนี้ก็คือจักรยานทุกครั้งจะมาจอดตรงนี้ เห็นไหมคะ ก็จะทำเป็นสัดส่วน สวยงามมาก เป็นระเบียบนะคะ เนี่ย แล้วก็ถนนก็เป็นถนนคนเดินตรงนี้นะคะ เนี่ย คนจะเดินไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็สามารถจอดรถ อ่า อ่า ผู้ปกครองมารับเด็กๆทางโรงเรียนนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ ดูสวยงามนะคะ ก็ มี ฝนไม่ค่อยมีดอกหญ้าดอกไม้ก็จะไม่ค่อยขึ้นนะคะ เพราะว่า อ่า ต้นไม้ดอกไม้เนี่ยเขาจะปลูกแบบทิ้งไว้เลย คือ จะเกิดจะงอกก็ก็ตามแต่นี่คือเป็นบรรยากาศนะคะ ก็ เราก็เอาบรรยากาศแบบบ้านๆให้เพื่อนๆฟังนะคะ ให้เพื่อนๆชมนะคะ เนี่ย แล้วก็จะออกมานั่ง ชม บรรยากาศของเราไปนะคะ เนี่ย ดอกไม้สีม่วงก็สวย เห็นไหมคะ เนี่ย ถ้ามีอากาศแบบ ฝนไม่ตกอย่างเงี้ยตอนเย็นๆแล้วก็ออกจะเดินนะคะ ออกเดินชมบรรยากาศ นะคะ บางทีก็ พาคุณสามีเดินเดินด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อในการที่เราดูแลคนที่ไม่ค่อย สบายเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ หนักใช่ไหมคะ เป็นอะไรที่หนัก แต่ว่าเราก็ มีพยาบาลมาช่วย แล้วก็บางครั้งเราก็ทำหน้าที่ของเราเองนะคะ แล้วก็ อ่าฮะ เอาเห็นไหมคะนี่ <laughs> มาทางนี้ก็มาเจอน้องห่านแล้ว แอบมาอยู่ฝั่งนี้เอง น้องห่านอยู่ตรงนี้เอง เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ย จะหุงข้าวแล้วก็ เผื่อน้องเขาทุกวันทุกวันนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย ก็โซนนี้ก็มีดอกไม้สวยๆนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เนี่ย ดอกไม้สวยมากเลยเห็นไหม ชมทั้งดอกไม้ ชมทั้งบรรยากาศนะคะ นี่บรรยากาศสวยมาก เห็นไหม เห็นไหมคะ แล้วก็เอา เอาภาพสวยๆให้เพื่อนๆดู เห็นไหมคะ มีลม เห็นไหมดอกหญ้า เห็นไหมคะ นี่ก็ ประมาณนี้นะคะ เอาแบบอ่า อ่าบรรยากาศอ่าแบบบ้านๆให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยดอกไม้ก็สีสวยมากนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ตรงจุนโซนนู้นก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักเห็นไหมเห็นไหมคะน้องหานเดิน เห็นไหมคะน้องหานเดินโอ้โหเดินเร็วด้วย อิ่มแล้วสิ ประมาณนี้มีลมนะคะวันนี้ ก็ อยากให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ ที่เราอยู่แล้วก็ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ ฝากดูคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ